ช่วงนี้เรียน เลิกเรียนเร็วเหรอ
ใช่ค่ะ เรียนครึ่งวันทั้งอาทิตย์เลย
อืม เซนเซไม่อยู่ค่ะ ก็เลยไม่ได้ตูวัด เอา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  ตามน้องมาลูกมา เออเออนั่นแหละ ไปจับเอาแขนน้อง ไอ้กับห่วงห่วงห่วงน้องอันนี้ใส่รองเท้า
はい、ありがとう。こちらお支払いを
กลับบ้านได้ การประชุมผู้ปกครองครั้งแรกของแม่จ้า ตอนนี้กำลังจะไปส่ง อ่า พี่ชมพู่ไปโรงเรียนจ้า แต่ว่ามื้อนี้โกกีบ่ได้ไปโรงเรียนจ้า ไปแม่สิพาไปตรวจสุขภาพนำ แล้วก็ไปเช็ค ไอ้เบิ่งเล็บมือเล็บเท้าเพิ่นแม่จ้า เพราะว่าตอนช่วง อยู่โรงเรียนน่ะ เพิ่นจะมีแบบ มีช่วงฤดูร้อนน่ะ เล่นน้ำแม่จ้า พอเล่นน้ำเล่นหยังแล้วแล้ว เล็บมือเล็บเท้าเพิ่นมันแบบเป็นเหมือนติดเชื้อ ก็เลยสิพาไปหาหมอ ติดเชื้อแล้วแล้วเล็บมันหลุดแม่จ้า เป็นเล็บหลุหลุดเล็บลอก แม่ก็เลยว่าสิพาไปเช็คเบิ่ง ไปโรงเรียนคนเดียวเลยวันนี้ก็จังไม่ได้ไป หนาวปะ โอ้ยแม่หนาวแต่ว่ามื้อนี้ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วจ้ามื้อนี้ อากาศเริ่มเย็นเป็นมื้อแรกเลย มื้ออื่นก็สิเริ่มเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าฤดูหนาวแล้ว อากาศอยู่ที่เท่าไหร่นะชมพู่
ยี่สิบองศาค่ะ
<laughs> ช่วงนี้เรียน เลิกเรียนเร็วเหรอ
ใช่ค่ะ เรียนครึ่งวันทั้งอาทิตย์เลย
อืม ช่วงเช้าก็สิใส่ชุดเป็นชุดนักเรียนเนาะจ้ะ เป็นชุดนักเรียนชุดกระโปรง เออแบบนี้ แล้วที่นี่ทุกๆวันน่ะ หลังเลิกเรียน ไม่ใช่หลังเลิกเรียนสิ
กินข้าวเสร็จต้องไปเปลี่ยนเป็นชุดพละค่ะ
ต้องเปลี่ยนเป็นชุดพละทุกมื้อจ้ะ งั้นเราก็ไปกันเลย ถึงเวลาแล้ว บาย <laughs> เห็นไหม โผล่มาชิโกะเออ เอามาให้น้องด้วย ไม่ใช่อยู่ข้างล่าง ไม่ใกล้ โอเค โอโมสึก็คือแพมเพิร์สนะคะ <laughs> เอามาสองอัน เอามาให้น้องด้วย มาปิดไว้ อืม นอนลง อ่ะนอนลงแม่จะเปลี่ยนให้ อ่ะนอนลง น้อง โอ้สิเอามอนอันเดียวมอนเพิ่น โอ้เออเออเอาจะนะนอนลง เอาไปทิ้งให้น้องด้วย โอ้สุโกยตบมือตบมือเก่งมากๆเออโอเค เล่นเลยลูก หกหกจะบานแม่โกกีนี่จะของเล่น กินกินเสร็จหรือยังเนี่ยกินให้อิ่ม แล้วจะไปทำกับข้าวให้กินน้องกินไม่หมด กินของน้องก็ได้เอาไปไหนเอาไปทิ้งเหรอ โอ้ย เก่งจังเลยลูก หัวก็ยังหยองเพิ่งจะตื่น ไปไหนล่ะ ก็จังขึ้นรถรอแล้วไปหาหมอกันค่ะ ขึ้นมารอแม่ล่ะ ใส่ได้ไหม จับมือด้วยลูกก็จังอีกก็ ระวังรถนะ ปิดให้หน่อย จับมือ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 น้องซามิจับมือจับมือ จับมือน้องจับมือน้อง จับมือน้องก่อน วันนี้เซนเซไม่อยู่ค่ะก็เลยไม่ได้ตูวัด เอา ก็บ่อยากให้อ้ายจับ ไปขึ้นรถกัน มาแล้วแล้วแล้ว จ้าง เอา ไปเปิดบ้าน ไปเปิดบ้านให้โอกาซัง ไปไหนล่ะมิจังไปไปไปเข้ามาเข้ามา เบิ้งปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะ เอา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  ห้ามวิ่งออกไป ถ้ามีอย่างไปขัดจังสีมันก็สิเส้นเสือจ้ะ ไปไปไป ไปเอาของในรถ เดี๋ยวค่อยไปรับชมพู่อีก อีกประมาณชั่วโมงครึ่งค่อยไปรับชมพู่ค่ะ โอเค ไหนไหนไหนไปเปิดไปเปิด ไปเปิดบ้านให้ก่อน แม่เอาของแป๊บนึง ไปไป ไปไป ปิดประตู ปิดให้หน่อย โอ้ ไปเปิดทานแล้วอ่ะปิดปิดแล้วแล้วเอา ปิดแรงๆ ไปไป ไปเปิดไม้เปิดไม้โอ้ยหนักหนัก เปิดได้ไหมลูก โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ อืมไปไปไปมามาเข้ามาเข้ามา แล้วก็กีซื้อน้ำแข็งมาเพิ่มจ้ะน้ำแข็ง ตู้เย็นมันผลิตบ่ทัน <laughs> มันใช้น้ำแข็งเยอะ เอาเก็บไว้เออ เลี้ยงไว้ดีๆ ให้อาริกาโตะไป อามิจัง โอ้ยลีลาค่ะเอาเอาล้ม ลุกขึ้น น้องมาเออ น้องโซมีเอิ่นปะไนกับบยอมมาสิไปรับชมพู่แล้วจ้ะ ตามน้องมาลูกมาเออเออนั่นแหละ ไปจับเอาแขนน้อง น้องห่อนตีนนั่นน่ะ มาอืมอืม อ่ะลงมาเออ นั่นแหละอยากลีลาดีหลายไอ้กับห่วงห่วงห่วงน้องอันนี้ใส่รองเท้า ยังไม่ใส่เหรอ จูงแขนกันไปละ ย่านน้องหายย่านน้องบ่เห็นฝ่าวแล่นมาหาเอาน้องเดี๋ยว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 ใส่รองเท้าก่อน หาซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ พี่ชมพู่เอาสีไปโรงเรียนมื้อนี้เอาสีน้องไป สีเทียนน้องบัดนี้ เพื่อนโอเคชัตโตมาเตะอ่ะให้ไปดูไปดูทางนั้นอยากได้เหรอแต่ที่นี่หมูก็เลยถามว่าสีหายไปไหนอันนึง เลือกเอาเลยอันคันนึง ชมพู่เลยบอกว่า น้องฉันกินไปสีฟ้ามันหาย <laughs> ก็เลยหัวเราะเอาสีน้องไปโรงเรียนอ๋ออันนี้น่ารักอะแพนด้าก็จัง มีไหมลูกไปเดินหาสิ ไม่มี พวกพู่กันพู่กันอยู่ทางนี้ อ๋อ นี่ไงสีนะเออแต่มันจะมีสีพวกนี้อ๋อนี่ไง นี่ไง นี่ก็ได้ เออ เออ สวยอยู่ เป็นกล่องสวยด้วย มีแค่กล่องเดียว <laughs> น้องล่ะ น้องน้องน้อง ไปเอาน้องมา ทางนี้ ทางนี้ก็จิก็จิอ๋อ อยู่บ้านหนูก็มีแล้วอันนึง อยู่ที่บ้านมีแล้วมีจัง เลือกเอาเลยลูก อันไหน <laughs> ไปไปเดินไป เด็กๆชอบร้านแฮกช็อปแฮกเย็นมาก ราคากับบ่ได้แพงเกินไป มีสินค้าเยอะแยะมากมายน่าสนใจ ย้ายห้องก่อนค่อยซื้อไปแต่ง
โอเค
ในเอ พวกเนี้ยเอาอีกไหมล่ะ พวกปากกาพวกอะไร เอาอีกไหม ไปเดินไปข้างหน้า น้องลืออายเก็บ นำเก็บของว่านะ <laughs> ไป ไปเอาไปเดินพาน้องไป ไปจ่ายตังค์ ไปจ่ายตังค์ทางโน้น พ่อเราบอก ไปไปโน่นเอาไปโน่น ให้เขาถือเอง
はい、ありがとう。こちらお支払いは現金になりますが、よろしいですか？
<laughs> ก็จังอยากกิน สามร้อย เขาอยากหยอดเอง
จะหยอดแล้วนะ
เลือก เดี๋ยวอย่าพึ่ง เลือกเอารถก่อน เอารถไหน สีชมพู สีแดง สีฟ้านะ เอาสีชมพูก็ได้ เออ กดเข้าไป เออ แล้วเขาก็ รอก่อน
โอเค
<laughs> ระวังนะมันร้อน ร้อนมากๆ อ่ะ เย้ ไปไปไป <laughs> มาเร็ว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 ป้าจ้า หนักหนักหนักระวังรถด้วย
โอเค
เอารถรถมาประชุมผู้ปกครองจ้ะ แบบเร่งด่วน พอโกกิมารับโกกิไปหาหมอ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ กลับบ้านได้ การประชุมผู้ปกครองครั้งแรกของแม่โกกิ เหนื่อย เหงื่อแตก
ความจริงเขาต้องใส่รองเท้า
ฮะ กลับบ้านกัน พอโกกี มาหลับเอาโกกีไป อนามัยเอ้ยไปคลินิก พ่อแม่โกกีพาไปมันปิดหมดแล้วก็เกิดปัญหา เอ้ย เปลี่ยนคลินิกไป นะแป๊บนึงนะ อืม ใจเย็นๆ